With one of the most
มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PrePlay นะฮะ
culture.
การปล้ำคาดการณ์สถานการณ์ผลการปล้ำครับ PrePlay วันนี้นะครับอยู่กับการปล้ำ Elimination Chamber Qualify นะครับรอบคัดเลือกผู้เข้าร่วมกรงเหล็ก Elimination Chambers นะฮะแบบนี้ก็ถูกประกาศออกมานะครับความจริงประกาศออกมาหลายคู่เลยนะ
In the crowd, on social media, even backstage,
ไม่ว่าจะเป็น ฟินแบลเลอร์เจอเซตครับเรเจอโลแกนพอล
because he's a celebrity
แล้วก็ยังมีฝ่ายหญิงอีกด้วยนะฮะ
WWE superstardom.
แต่ว่าวันนี้เรามา PrePlay คู่นี้กันก่อนฮะ
Pay his dues, and he's an entitled celebrity.
โลแกนพอลครับปะทะกับเร มิสริโอ
You know what?
นะครับ
Those people can put in the work to make themselves a star like Logan Paul did.
เปิดตัว มาก่อนเลยครับโล แกนพอลเ ป็น main เขาเรียกว่าอะไร
Until then, shut your mouth and immerse yourself in the Logan Paul experience, because he's serving it up.
main roster นะ ครับของ ฝั่ง Raw นะ ประจำการ อยู่ที่ค่าย Raw ครับ ดูดีครับว่าใครจะเป็นคนผ่านเข้ารอบนะ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้วก็ผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่อยากจะเข้าไปเล่นด้วยนะเดี๋ยวจะเกิดการลำเอียงกันขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า PrePlay เนี่ยไม่ได้เป็นตัวตัดสินนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ไม่ใช่ ตัวฟันธงของผมด้วยนะครับเราแค่มาเล่นกันสนุกๆนะฮะ ครั้งนี้ก็ให้ AI เขาตัดสินนะ มาแล้วฮะเรมิสริโอช่วงนี้นี่รู้สึกว่า ลุงเรเนี่ยจะปล้ำบ่อยมากนะครับแทบทุกสัปดาห์เลยมั้ง ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะฮะ หัวหน้า locker room ครับเรมิสริโอ
Champion.
มา
Things off with the legend Rey Mysterio, universally respected and has a legitimate claim, I believe,
โลแกนพอลฟิตครับฟิตเริ่มปล้ำแล้ว อ่ะ โลแกนพอลเตะครับแหมเมื่อ
to be one of the greatest of all time.
กี้เข้ามาจะปะ กัน
They use 1,000 cliches to describe Rey Mysterio, and they're all true.
เหวี่ยงเรอัดมุมครับวิ่งเข้ามาเจอถีบ
The heart of 10 men, the skill of 20.
แล้วก็เตะฮะเรเตะ เรตบ
Fact is, there are very few people who possess the unique combination of tangible and intangible as Rey Mysterio.
เรม้วนลงมาแล้วก็ ถีบบ้องหู
They should hang his mask in the damn rafters of every arena in the world, as far as I'm concerned.
ฟอร์มเรก็ เร็วกว่านะ ครับ ต้น เกมกระทืบ ซ้ำอีกครับแล้วเตะซ้ำอีกหนึ่ง ดอก
No argument here, Corey.
ลากคอโลแกน
No argument here.
พอลขึ้นมา
And he should be thanking Logan Paul for this match.
ทำไร เลจับขาแล้วก็กระทืบซ้ำอีกหนึ่ง
He's about to get a lot more social media followers, courtesy of the social media megastar.
ที กระทืบแบบเท้า คู่ ครับ เรเดินไปขึ้นเชือก โลแกนพอลนอนหมอบแล้วกระโดดเท้าคู่ โอ้โห คลานมากดเลย
Into the pin attempt.
1 2 ยังครับแหม
2 count. What? Oh, he kicked out.
ถ้า 3ปุ๊บแล้ว
Close call. That was almost lights out.
อยากจะตั้งคำถามว่าโลแกนพอลมาทำไมโอ้โหโดนกระทืบ
He's getting a little battered now.
โดน ต่อเนื่องฮะ
Mysterio put a hurting on him with that one.
ต่อยครับโดยเรถีบ
What type of game plan can we expect to see from Rey Mysterio here tonight, Corey?
หน้าทิ่มอีก ดีนะไม่พลาด เชือก
I don't know if Mysterio ever sticks to one plan.
ถีบคืนแล้วครับโล แกนพอล reverse ได้แล้ว
He seems to approach every opponent with a different viewpoint, which is what has made him so successful.
แหม เมื่อกี้นี่ เขา เรียกว่าอะไร เมื่อกี้อ่อนให้ ก่อนเหยียบ
That level of research and preparation for an opponent is something that sets Rey apart from the rest of the pack.
ซ้ำ เหยียบแล้วก็ข้าม ครับทุบ เล่นงานเรมิสเลโออาจจะทุบอีกไม่โดน เรทำอะไรฮะ เรลากคอโลแกนพอลขึ้นมาอัดด้วยท่อนแขน แล้วก็เล่นงานขาครับเอาขามางัด
Right across the knee. Heel hook locked in.
คู่ นี้นี่
This is painful.
เนื้อเรื่องแทบจะไม่มีอะไรนะฮะ เป็นการเจอกันดูดิว่าใครจะ ผ่านเข้ารอบเข้าสู่กรง Elimination Chambers
Oh, I heard a snap.
แต่ถ้าให้ผมทายเนี่ยผมเดาว่าอันนี้ของจริงนะฮะ เดาว่าโลแกนพอลน่าจะได้เข้านะ
Awareness seeing Rey coming.
เพราะว่าเป็นตัวเรียกกระแสได้ดีกว่าครับเรนี่ ยังเฉยๆไปฮะเอาต่อยหน้าเต็มๆครับ
Oh, my Lord. Catches a punch.
เรนี่เขาเรียกว่าเป็น
Oh, stomp to the belly willy.
ไม่ได้มี ความโดดเด่นเหมือนกับตอนเป็น
Perfect kick.
ดาวรุ่งนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นใหญ่ก็ปล้ำเอา Big Splash
What a splash. And Mysterio there being taught a lesson himself.
เหมือนปล้ำเพื่อผลักดัน
You can tell Logan was zeroed in.
น้องๆนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะอ่ะกระโดด splash อีกหนึ่งรอบครับเล่นงานกด เลย
And into the count.
1 2 ยังครับ
Manages to escape before the 3 count. He got close there.
แหมแต่ ว่า
It could be do or die time.
ฝีไม้ ลายมือของเรเมซิโอก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ springboard frog splash
Launched into a frog
โดยโลแกนพอล
Takes another trip to the skies, and it pays off once again.
ได้แค่ 2เหมือน กัน
Obviously still has some fight left.
เฮ้ยทำอะไร โลแกนพอล เต้นครับเต้นเต้น
Trying to get the WWE Universe on his side here. Sights set on the top rope.
เดินไปขึ้นเชือกครับโลแกนพอล ขึ้นอีกรอบนึงเอา frog splash อีกรอบจั่วลมครับ
Whole complexion.
โอ้โหเรหลบได้กระทืบแขนเลย
Man, right to the arm.
เรบอกจะ splash อะไรบ่อยนี่
Hyperextend your elbow.
springboard ลังกาหลังเฮ้ยเรทำอะไร มันไม่โดนเลยนะเรอยู่ไกลมาก เรบอกบังอาจเอาท่าของเพื่อนสนิทมาใช้อะไรเตะครับเสียบ เข้าล็อกจับยกขึ้นเจอโลแกนพอลเคกกะโหลก
Hoisted up into a powerbomb position, but steady punches provide an escape plan.
ไป 3ที ครับ 3ทีแล้วก็ต่อยต่อยเตะ2เตะอกครับ
Right to the chest. What a
4
kick by Logan Paul.
4และ 5เตะก้านคอ เรถึงกับต้องกลิ้งลงโล แกนพอลเรียกลุกครับ
Desperate attempt here to get back on his feet.
วิ่งเข้าไปกระโดดเหินเวหาโอ้โหจั่วลมอยู่ดี
Oh, that was nasty to watch.
เรเขาหลบเก่ง
Finding nobody home.
ลากคอโลแกนพอลขึ้นมา ศอกกระแทก
Back elbow smash, nothing fancy.
ศอกแล้วก็เหวี่ยงไปชนกับเสาโลแกนพอลแตกเลยครับ แหมเกมนี้แตกง่ายแตก ได้นะโลแกนพอลถีบคืนฮะ
And he kicks his opponent away.
ไม่ยอม ลากเรไปโขกกับเสาเหมือนกัน
Continuing to dismantle their opponent.
เหวี่ยงชนเสาครับ แล้วก็ทิ้งศอกเล่นงาน
Dropping the elbow right on the knee.
ขา
And Mysterio beginning to really be worn down here.
เล่นงาน เข่านะ
This is where endurance becomes so important in the late stages of the match.
ลากคอเรเมสเรโอขึ้นมา ครับทุย ท้อง ต่อยรัวๆแล้วก็ลากเลยครับ กรรมการนับ6แล้ว ขึ้นไหมเวที อ่ะ
He needs to find his way back into the ring.
7แล้วฮะ
The count just keeps going up.
ยืดไหมยืดว่าแล้วขึ้นเวทีไปมันต้องยืดทุกคน เอาเฮ้ย9แล้วเรลุกทันเมา เอา10แพ้เลยครับ ชนะเขาเอาครับ
Finally comes to an
Logan Paul ครับเป็นผู้ชนะ Rey Mysterio ลุกขึ้นมาไม่ทันครับ
big loss
แม้แต่ว่าผลของแมตช์จริงนี่ก็น่าจะไม่เกินนี้ครับ หมายถึงโลแกนพอลนะไม่ได้หมายถึงเขาเอา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ PrePlay วันนี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ